แม้เสียดายก็ย้อนเวลากลับมาไม่ได้ บ้านที่มีเด็กต้องฟัง
ดีใจที่เปิดมาดูคลิปนี้นะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญที่กำหนดอนาคตเด็กได้ มีสำนวนภาษาอังกฤษกล่าวไว้ว่า no amount of regret can turn back time ก็หมายความว่าต่อให้จะเสียดายเวลามากมายแค่ไหน ก็ไม่อาจย้อนเวลากลับมาได้ หากคุณเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง คนที่ใกล้ชิดเด็กๆ แม้แต่คนที่อยากมีครอบครัวหรือเตรียมมีลูก ควรรู้จักกราฟนี้ค่ะ
นี่คือกราฟโชว์ช่วงวัยความเก่งของเด็กที่จะพัฒนาได้ดี หากได้รับการสนับสนุนจากคนที่ดูแลเขา อ้างอิงจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จากรูปจะเห็นเส้นสามสี สีส้มโชว์ sensory pathways คือเส้นพัฒนาการที่เกิดจากประสาทสัมผัสทั้งหลาย เช่นการมองเห็นและการได้ยิน เส้นสีน้ำเงินโชว์ language หรือการเรียนรู้และใช้ภาษา เส้นสีแดงโชว์ higher cognitive functions คือการทำงานทางปัญญาขั้นสูง อย่างการคิดวิเคราะห์ วางแผนและตัดสินใจ
เส้นกราฟจะสูงมากที่สุดในช่วง ศูนย์ถึงห้า ปีแรก
ซึ่งเรียกว่าช่วงเวลาทองของการพัฒนาสมอง โดยเฉพาะด้านประสาทสัมผัส ภาษา และการคิดวิเคราะห์ การกระตุ้นสมองในช่วงนี้มีผลต่อความฉลาด อารมณ์ และพฤติกรรมในอนาคต หากพลาดช่วงพัฒนาการที่สำคัญไป อาจส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กตลอดชีวิต นอกกรอบสีเขียวโชว์ว่า ถ้าหลังจาก ห้า ปีสมองเด็กก็ยังคงเรียนรู้และเติบโตอยู่ แต่จะเรียนรู้และพัฒนาได้ไม่ไวเท่ากับที่เป็นช่วงเวลาทองคำ แปลว่าคนที่ใกล้ชิดเด็กๆ สามารถช่วยพัฒนาเขาให้เติบโตได้ดีในช่วงก่อนวัยประถมเป็นสำคัญ
เชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนอยากให้ลูกหลานโตไปเก่งดีมีความสุข ก้าวหน้าในแบบที่เด็กเลือกเอง ครูแฮลลี่ได้สรุปและนำ ยี่สิบเอ็ด วิธี เพื่อจะช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองสนับสนุนลูกหลาน สอนเด็กให้รู้ไว้ ชีวิตเขาโตไปจะได้ไม่พัง แต่จะงดงามได้ดังตั้งใจตั้งแต่ยังเล็กค่ะ โดยที่ครูแฮลลี่ได้รวบรวมจากข้อมูลที่ใช้จริงสำหรับดูแลลูกทั้งสอง และได้นำเทคนิคการเลี้ยงลูกของคนสำเร็จระดับโลก มาแบ่งปันไว้ในคลิป ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด อี พี สอนลูกรู้สิ่งนี้โตไปชีวิตไม่พัง ที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้รู้ความสำเร็จของคนระดับโลก ว่าเขาคิด ทำ และสอนลูกยังไง โดยเนื้อหาจะมีทั้งไทยและอังกฤษเป็นแบบกระชับเอาไว้ให้คุยกับลูกหลานค่ะ ที่จะช่วยสร้าง mindset เด็กเก่งดีสำเร็จง่าย และเสริมภาษาอังกฤษให้เด็กๆได้มากมายเลยค่ะ เพราะครูเชื่อว่า every child is a genius, they just need someone who cares and supports them.
เด็กทุกคนคืออัจฉริยะในแบบของตัวเอง เขาเพียงต้องการคนที่มอบความรักและสนับสนุนให้เขาเดินหน้าอย่างมั่นคงและสวยงามค่ะ
และเชื่อว่า language is a bridge to endless opportunities.
ภาษาคือสะพานสู่โอกาสดีๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
หากคุณเชื่อว่าตัวเองคือคนสำคัญช่วยสร้างอนาคตที่สดใสให้กับเด็กๆได้ และพร้อมสละเวลาเพียงวันละนาที กับการดูคลิปส่งเสริมเด็กๆแบบนี้ กดติดตามช่องครูแฮลลี่ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคและวิธีเลี้ยงลูกให้เขาโตไปเก่งดีมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ แล้วพบกันค่ะ